ออกมายืนยัน confirm อีกคนนึงนะครับสำหรับคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลครับที่มาบอกว่า เคยจ้างแน็กชาลีกับกามินด้วยราคานั้นจริงๆนะครับโดยคุณณวัฒน์เนี่ยเคยเปิดเผยนะครับว่าได้จ่ายเงินนะครับให้กับกามินไลฟ์ครั้งละล้าน ควรสำนึกบ้างถ้าไม่มีคนไทยยังไงก็ไม่ดังและมีเงินอันนี้ก็จริง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขารับเงินเป็นกอบเป็นกำจากการรีวิวต่างๆการจ้างไลฟ์สดนะครับขายสินค้าออกรายการก็เพราะกระแส แน็กชาลีกับกามินนั่นแหละถ้าเป็นคู่กันก็ถึงจะ มีกระแสมีงานไงเธอซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณณวัฒน์เนี่ย จ้างนะครับ แน็กกับกามินเนี่ยไปไลฟ์มาก็เรียกว่ายอดขายเนี่ยถล่มทลายเลยแฟนคลับเนี่ยสนับสนุน support ซื้อของจนออเดอร์ถล่มเลย แต่ก็อย่างที่บอกรักกันได้ก็เลิกกันได้งานนี้แต่ว่าเลิกกันแล้วจะโซะกันมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ก็ต้องมาดูต่อเพราะว่ามีฉากเรียกน้ำตามาแล้ว ฉากเรียกน้ำตา เอาเมื่อตอนสุดท้ายแม่ ร้องแล้วร้องไห้ร้องห่มโศกาอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายชายก็ไม่หลับไม่นอน ตาโหลตาโบแล้ว เป็นรับบทแฟรงเกนสไตน์แล้วนะแน็กชาลีนะ